ต้มแซบขาหมูนัวๆครับ มื้อนี้ครับเดี๋ยวจะมาต้มแซบขาหมูครับ รอเบิ่งครับ เติมน้ำลงไปเลยครับ ปิดฝาหม้อไว้รอน้ำเดือดครับ ตอนนี้น้ำเดือดเต็มที่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะใส่ขาหมูลงไปต้มครับเดี๋ยวผมจะใส่กระดูกลงไปน้ำครับเพราะว่าน้ำต้มจะได้หวานครับ ค่อยตักออกทีหลัง ตุ๋นพร้อมกันไปเลยครับ เกลือลงไปแล้วนะครับเพิ่มความหวานครับ เกลือจะเฮ็ดให้กระดูกหวานครับ ปิดฝาทิ้งไว้สี่สิบนาทีครับ สี่สิบนาทีแล้วครับ เดี๋ยวตักกระดูกหมูออกก่อนส่วนที่เป็นกระดูกเดี๋ยวเราเอาไปให้ลูกน้องเขาอันนี้ผมจะมาเพิ่มความหอมด้วยเครื่องเทศครับนี่เตรียมไว้แล้วครับ ใบมะกรูดตะไคร้ หอมรากผักชีข่าครับ โอ้เฮียพร้อม มะเขือเทศน้ำเด้อ ต้มให้เครื่องหอมหมดเด้อครับ เดี๋ยวเราจะมาขั่วพริกแดงใส่ด้วยครับเดี๋ยวเราจะไปตำใส่ครับ ใส่พริกสดลงไปตำพอแตกๆตามโดยพริกแห้งที่เราขั่วครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสต่อเลยครับน้ำปลาครับใส่หลายเนี่ยด้วยครับน้ำปลา จะเลื่อนอาหารสักซอนนึงครับผงนัวครับ สองเลยเอ้า ตามโดยพริกสดครับเพิ่มความหอมครับโดยพริกแห้งขั่วที่เราเตรียมไว้ครับนี่ครับเพิ่มความหอมในหม้อต้มแซ่บครับ ขาดบ่ได้เลยกับน้ำบักนาวสดนี่แหละครับ เปรี้ยวหวานแน่นอนครับสีเริ่มน่ากินแล้วครับ นี่ครับตอนเปื่อยๆเลยครับต้นหอมผักชีไปเรื่อยครับ น่ากินไหมครับ ตอนเปื่อยๆเลยครับ ต้มแซ่บขาหมูนัวๆครับ สุกแล้วครับ มาครับซิมครับ นะอะไรขันเหนียวนะ แซ่บครับแซ่บครับไป